ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะครับทางด้านอบจ.ได้มีการเปิดรณรงค์นะครับของการลดอุบัติเหตุนะครับที่ศูนย์โอท็อปนะฮะหน้าหอนาฬิกานะครับซึ่งก็มีรองนายกอบจ.เป็นคนที่เป็นประธานในการเปิดงานนะครับซึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือซึ่งทางด้านรถหนึ่งหกหกเก้านะฮะของอบจ.อุบลราชธานีนี้ครับได้รับการยกย่องจากทางด้านกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ อืม
จากสมัชชาสุขภาพด้วยว่าเป็นจังหวัดที่เป็นต้นแบบของการลดอุบัติเหตุนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เรานะครับขับรถนี่เขาก็บอกว่าความเร็วนอกเขตเทศบาลนี่ก็คือเก้าสิบกิโลนะครับไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีใครวิ่ง เก้าสิบ โลไหมครับ?
แล้วถ้าเผื่ออยู่ในตัวเขตเทศบาลเองก็ไม่เกินไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นแปดสิบหรือเปล่านะครับไม่เกินแปดสิบกิโลนะครับ
อืม ซึ่งในเมืองนี้ก็คงไม่เกินอยู่แล้ว รถเยอะ
ครับทีนี้เราไปดูว่าผลของการวิจัยออกมาล่าสุดนี้เป็นอย่างไรนะครับจากทางด้าน Daily News ออนไลน์ครับ
เหมาะสมไหม?
ครับเป็นงานวิจัยออกมานี่คือคุณหมอที่ทำการวิจัยนะครับบอกว่าแพทย์บอกว่าชี้หลับในขับรถความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความแรงเท่ากับตกตึกสิบชั้นครับ
อื้อฮือ
ถ้าเผื่อเราตกตกตึกสิบชั้นนี่โอกาสรอดนี่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวครับนั่นคือซูเปอร์แมนครับผม
โอ้โฮ
นะครับ
ตกถึง สิบ ชั้นนะ
อ่ากับแอนท์แมนเออแอนท์แมนด้วยแอนท์แมนแอนท์แมนนี่โอกาสรอดสูงครับถ้าที่ดูมานะครับ
อ๋อ เป็นคนก็ได้ แต่ต้องมีร่มไง
ครับ
ถ้ามีร่มนี่ก็มีโอกาสรอดเหมือนกัน
เผยผลสำรวจคนขับรถกว่าครึ่งครับเคยหลับในครับ
อืม
แนะถ้าเผื่อง่วงนะครับ
ครับ จอดงีบแก้ง่วงเสีย
นอนดีนอนการการแก้ปัญหาการแก้ง่วงคือนอนครับดีที่สุดครับ
ดีที่สุดเลย
ครับ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ช่วยสดชื่นขึ้น
ครับผม
แต่ถ้าเผื่อง่วงแล้วท่านไม่งีบนะครับท่านจะมีโอกาสได้หลับยาวไปชั่วชีวิตครับผมแต่ว่าตื่นมาแล้วไม่สดชื่นครับ
อืม อืม
นะครับ โดยทางด้านนายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์ครับประธานกองทุนง่วงอย่าขับในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มูลนิธิรามาธิบดีครับเปิดเผยในงานเสวนาเรื่องง่วงหลับในนะครับเป็นมหันตภัยบนท้องถนนไทยต้องรับรู้ครับเป็นการประชุมในระดับชาติเรื่องของความปลอดภัยถนนว่าอาการหลับในก็คืออาการหลับหลับหลับตื่นตื่นไม่เกินสิบวินาทีครับแต่ทำให้สมองนี้ไม่รับรู้ครับหูไม่ได้ยินครับตาไม่เห็นครับมือไม่ขยับครับคลื่นสมองเปลี่ยนจากตื่นเป็นหลับซึ่งหากเกิดขึ้นเพียงแค่สี่วินาทีครับในขณะที่ขับรถด้วยความเร็วนะครับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งร้อยเมตรโดยที่คนขับไม่รู้ตัวครับซึ่งแรงประทะนะครับ
อืม
ของการชนนี้เท่ากับว่าเราตกตึกสิบชั้นครับ
ครับ
โอกาสเสียชีวิตครับสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้
ทางนี้มูลนิธิรามาธิบดีก็ได้ทำการสำรวจคนขับรถหลายประเภทนะครับผ่านแบบสอบถามพบว่า ยี่สิบห้าถึงเอ่อ ยี่สิบแปดถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเคยหลับขณะที่ขับรถสาเหตุที่พบบ่อยก็คืออดนอนนอนไม่พอนะครับส่วนสาเหตุอื่นก็คือการกินยาแก้หวัด ยาแก้ภูมิแพ้รวมถึงโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคนอนกรนนะครับหยุดหายใจขณะหลับและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นครับ
อืม
อาการหลับในนี่ไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาจะหลับในนะครับเขาจะมีการส่งสัญญาณมาก่อนเตือนเราก่อนครับ
เขาจะเตือนยังไงล่ะครับผม
อย่างเช่นหาวนอนไม่หยุดครับ
หาวไม่หยุดเลย
ลืลืมตาก็ไม่ตื่นครับ
ลืมตาไม่ตื่น
บังคับรถให้อยู่ในเลนก็ลำบากครับ
อื
แต่ว่ารถสมัยนี้เขาก็ทำมาดีเหลือเกินครับ
ม ทำไมครับ
คือถ้าเผื่อเมื่อไหร่รถออกนอกเลนเขาเตือนเราเลยครับผม เขาเตือนเรา
อ๋อ รถนี่เหรอครับ
สมัยนี้ใช่ฮะเด่นเขาเตือนเลยครับออก
เดี๋ยวมีเตือน
อ่าเตือนทันทีเลยครับ
เลยยี่ห้อไหนอะครับ
ก็หลายยี่ห้อครับผมออกมาแล้ว
หลายยี่ห้ออยู่นะ
และถ้าเผื่อบังเอิญว่าเราหลับในแล้วมันมีอาการคือพุ่งพุ่งพรวด
อืม ครับ
เขาก็จะชะลอเบรกให้ตอนนี้ครับ
อ๋อ
นะฮะ
รถรุ่นใหม่นะ
รุ่นใหม่ครับผมแต่ว่าอย่าไปเสี่ยงนะครับราคาก็หลายล้านด้วย จิตใจล่องลอยไม่มีสมาธิครับที่สำคัญคือจำไม่ได้ว่าเพิ่งขับผ่านอะไรมาครับ
อื ม โอ้โฮ
ความง่วงที่ทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นครับทำให้อาการหลับในเป็นไปได้มากที่สุดครับ
อื
ถ้าเผื่อมีสัญญาณเหล่านี้ครับคนขับครับต้องรีบจอดในที่ปลอดภัยแล้วก็หลับ
ม
สิบถึงสิบห้า นาทีถือว่าเป็นระยะที่ทำให้ร่างกายกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมได้ครับนี่คุณหมอมนูญว่านะครับ
คือถ้าหาวถึง สาม ครั้ง
ก็หลับเลยเออไม่ใช่ก็คือจอดเลยครับผม
นะถ้าหาวครั้งแรกก็ยังไม่เป็นไร
จอดเลย ครับถ้าเผื่อเกิดหาวสามครั้งนี่จะเป็นผู้ขับสามหาวครับผม
โอ้โฮ งั้นต้องจอดแล้ว
นะครับ ครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือผู้ที่ขับขี่รถสาธารณะนั้นครับ
อื
กรมการขนส่งทางบกควรออกกฎหมายบังคับให้พนักงานขับรถโดยสารสาธารณะและก็รถบรรทุกขับรถได้ไม่เกินสิบชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งไม่เกินหกสิบชั่วโมงครับแล้วก็มีวันหยุดหนึ่งวันต้องหยุดพักรถทุกสองชั่วโมงด้วยครับ
ม อืม ครับ
บรรจุใส่ความรู้ป้องกันอันตรายจากการขับนะฮะง่วงแล้วขับในใบขับขี่ด้วยครับ
โอ้
รวมทั้งกรมทางหลวงควรสร้างที่พักริมทางสำหรับรถบรรทุกใหญ่เพิ่มขึ้นและก็รณรงค์ให้รับรู้ถึงอันตรายจากการง่วงหลับในอย่างต่อเนื่องครับ
อื ม
ขอบคุณรายการ Headline เช้าวันนี้ครับที่นำข้อมูลนี้มาเผยแพร่ต่อไปครับ
โอ้ เขาบอกเหรอครับ
เตือนพี่น้องประชาชนครับนี่คุณหมอมนูญนะครับท่านนี้แหละครับผม
เออ อีกหน่อยต้องออกออกแบบแตรเหมือนโน้ตอุดมนะ
ฮะ
ถ้าเห็นคนที่อยู่รอบ ๆ นี่เห็นท่าทางง่วงนะ หรือขับสวนมาง่วงนี่ก็กดแตรเลยครับ
ครับ ฮะมันจะออกส่งเสียง
ง่วงก็ นอนนะ นะครับ
ขนาดนี้เลยนะฮะ ครับอ่ะไปที่ทางด้านข่าวเด่นประเด็นร้อนที่นี้ครับ
<chuckles>